เลิกทุกข์ได้แล้วขนาดมะม่วงยังสุกเลย ยิ้มให้ออกแล้วจงบอกกับตัวเองว่าสู้เว้ย รถเมล์ยังมีล้อแต่ถ้าเธอท้อยังมีเรานะ ชีวิตต้องสู้เพราะกู้มาเยอะ ไม่ขอสู้กับใครเพราะเป็นคนน่ารักไม่ใช่นักมวย สู้ชีวิตมากแต่ชีวิตดันสู้กลับ เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องทนเพราะความจนมันน่ากลัว สู้งานสู้ชีวิตแต่ไม่คิดสู้แฟนนะ ที่เรายอมถอยเพราะเข้าซอยผิดหรอกนะ สุดท้ายแล้วคนที่คิดจะไปให้ไกลคือต้องเติมน้ำมันให้เต็มถัง ถ้าคิดว่ายังไหวจงอย่าหยุด แต่ถ้ามันถึงที่สุดจงอย่าฝืน พยายามครั้งที่ร้อยยังดีกว่าท้อถอยทั้งที่ยังไม่ได้ทำ จงฝากชีวิตไว้กับสติและปัญญา อย่าฝากไว้กับโชคชะตาที่มองไม่เห็น จงใช้ชีวิตให้เหมือนเต่าถึงแม้มันจะเดินช้าแต่มันก็ไม่เคยเดินถอยหลัง เป้าหมายมีไว้พุ่งชนคำพูดคนมีไว้ผลักดัน ขอบคุณความไม่มีที่ทำให้รู้วิธีลุกขึ้นสู้ จำช่วงเวลาที่ลำบากเอาไว้ในวันที่สำเร็จจะรู้ว่ามันมีค่าแค่ไหน ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ไหนแต่มันอยู่กับการแสวงหาและความอดทน ความล้มเหลวที่น่ากลัวที่สุดคือการกลัวที่จะเริ่มต้นตั้งแต่แรก อย่ารังเกียจความพ่ายแพ้เพราะมันอาจเป็นกุญแจแห่งชัยชนะ